สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์ สมรักษ์ ตันวิวัฒน์สกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าคำพยานชีวิต ในวันที่ผมได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้า ก่อนอื่นผมจะอ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับ วิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 17 แล้วพญานาคก็โกรธแค้นหญิงนั้น และไปทำสงครามกับลูกหลานของนางที่เหลือ คือคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า และยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซู และยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซูครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่หลังจากที่พระเยซูพระเจ้าได้รักษาโรคคออักเสบให้ผมแล้วนะครับ ผมก็สัญญาว่าผมจะแสวงหาพระเจ้าสุดจิตสุดใจ แล้วก็ผมได้คุยกับอาจารย์นะฮะที่เมืองนอกที่แอฟริกานะครับเขาก็บอกผมว่าเนี่ยพระเจ้าจะเรียกใช้คุณนะ เขาอยากให้ผมไปหาอาจารย์ผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณอย่างเงี้ยเขาทำนายให้ผมหลายอย่างนะฮะแล้วก็ผมก็อ่านพระคัมภีร์นะครับอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ฝันนะครับฝันเห็นนิมิตฝันว่าผมเนี่ยมีคนไปเข้าแถวนะครับเข้าแถวแล้วก็ไปรับอะไรสักอย่างอ่ะและแสงสว่างเป็นแสงแบบแสงอะไรไม่รู้นะอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยแล้วคนก็ไปเข้าแถวแสงก็น่าแสงอันนั้นอ่ะก็ส่องเข้ามาในใจคนนะมีผู้หญิงหลายคนได้รับแสงผมก็ไปเข้าแถวด้วยนะแล้วก็เหมือนกับว่าจะไปรับแสงอันนั้นด้วยจากนั้นผมก็เริ่มแสวงหาพระเจ้าผมก็ไปงานฟื้นฟูผมก็ไปงานฟื้นฟูของอาจารย์หมอวรุณอาจารย์หมอวรุณนะฮะผมไปงานฟื้นฟูแล้วก็ เขาก็อธิษฐานก็วางมือให้คนนะฮะ แล้วก็วางมือให้ผมด้วย แล้วก็จากนั้นผมก็ไปงาน ฟื้นฟูของ อาจารย์แชมป์พี่แชมป์ Bright Romance นะครับ ผมก็ไป งานฟื้นฟูของเขาด้วยนะฮะ <coughs> แล้วก็ต่อมามีอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ ผมได้ข่าวว่า อาจารย์รอนนี่จะมาประเทศไทยนะฮะเขาเป็น แบบผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณเลย อาจารย์รอนนี่จะมาประเทศไทย ในปี 2019 นะฮะ ผมก็ถาม แบบพิมพ์ไปถามอาจารย์ หมอวรุณว่าในเพจ Facebook ของเขานะ ผมพิมพ์ไปว่าอาจารย์รอนนี่จะมาประเทศไทยใช่ไหม เขาก็ส่ง เบอร์โทรเบอร์หนึ่ง ให้ผม แล้วผมก็โทรไปคุยว่าจะมาใช่ไหมเขาบอกว่ามา โอเค ถ้ามานี่ผมเตรียมตัวผมจะไปละผมจะไป แล้วก็วันนั้นอ่ะวันที่20เดือนกันยา 2019นะฮะ แล้วก็ ผมก็ขับรถไป ขับรถไปกับแฟนนะฮะ ไปที่หอประชุมนั่นแหละไปแถวกรุงเทพนะครับ มีคนเยอะมากเลย มีคนแบบโอ้โห ไปรอคิวกันแบบไปรอ ไปลงชื่อแล้วก็ไปรอคิวกันนะฮะ คนเต็มเลยคนแบบ เยอะมากกว่านั้น ผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะเราจะได้เจออาจารย์หรือเปล่าวะเนี่ย เราจะได้เจออาจารย์รอนนี่ไหมเนี่ยคนเยอะขนาดเนี้ย ในหอประชุมเนี่ยมันมี3ห้องด้วยกันนะ ห้องอาจารย์รอนนี่จะมาเนี่ยเป็นห้องตรงห้องกลางนะแต่ว่าซ้ายมือกับขวามือเนี่ยเราจะไม่เห็น เขาจะมีแต่ป้ายแบบจอโปรเจคเตอร์ที่เราจะเห็นเนี่ย แล้วก็ผมก็อธิษฐานในใจว่าพระเจ้าถ้าพระเจ้า เมตตาลูกด้วยโปรดแตะต้องสัมผัสลูกด้วย ลูกอยากรู้จักพระองค์ ลูกอยากให้พระองค์สัมผัสแตะต้องลูก ไม่ว่าลูกจะอยู่จะได้ที่มุมไหนในหอประชุมเนี่ยผมจะอยู่มุมไหนก็ตามพระองค์แตะต้องลูกด้วย ผมก็อธิษฐานในใจขอบคุณพระเยซูตลอดเวลาในใจนะ แล้วก็ พอได้เวลาแล้วเขาก็เรียกไปเข้าห้องบอกว่าอาจารย์จะมาแล้ว เนี่ยทีมงานของเขาก็มาแล้วพร้อมแล้ว ผมก็ เข้าไปในห้องผมได้ห้องด้านซ้ายมือนะครับ แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าอาจารย์เลยเห็นแต่จอโปรเจคเตอร์เห็นแต่ เนี่ย แล้วก็ผมก็อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าร้องเพลงในใจอธิษฐานกับพระเจ้า ท่องคัมภีร์ในใจตลอดเวลาผมก็ยกมืออย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะอาจารย์ลอนนี่ยังไม่ได้ขึ้นมานะแล้วก็มีทีมงานของเขาขึ้นมา ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผมก็ท่องในใจอธิษฐาน ผมยกมืออย่างนี้นะอธิษฐานอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามีอะไรแตะที่มือผมเนี่ยเหมือนกับว่าจะว่าแอร์เย็นมันก็ไม่ใช่นะจะว่าหนาวมันก็ไม่ใช่นะ มือมันสั่นอย่างเงี้ย สั่นสั่นสั่นผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่าผมไม่ได้ เอะใจว่ามันคืออะไร สั่นอย่างเงี้ยสั่น สักพักหนึ่งผมเหมือนกับว่าพายุแรงกล้าลงมานะพรึบลงมาผมล้มไปกองกับพื้นเลย รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็อ้าวอยู่ในพื้นแล้วแล้วก็ชัก ชักอย่างรุนแรงเลยชัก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  โอ้ เหมือนพายุแรงกล้าลงมาสถิตลงมาแบบ ผมเชื่อว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพระเจ้าแตะผม ผมล้มลงไป ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ แบบว่าอาจารย์ลอนนี่ขึ้นมาเทศนาผมได้ยินแต่ผมลุกไม่ขึ้นลุกไม่ได้เหมือนกับว่าอะไรกดทับเราอยู่แบบ พลังพระวิญญาณบริสุทธิ์ จน อาจารย์ลอนนี่ก็เทศนาเสร็จเลยทีนี้ เทศนาเสร็จเขาก็กลับแล้วคนก็กลับกันหมดแล้ว ผมก็ยังดิ้นยังชักอยู่ในห้องเนี่ย เพราะว่ามันลุกไม่ได้ เหมือนกับว่าพลัง แรงกล้าพายุแรงกล้า ผมลุกไม่ได้เลย <coughs> เขาปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วตอนนั้นก็ 3-4 ทุ่มแล้ว คนก็กลับกันหมดแล้วเขาเลิกงานฟื้นฟูก็เลิกหมดแล้วผมก็ยังกองอยู่กับพื้นเลยผมก็ยัง อยู่กับพื้นแล้วก็ สักพักหนึ่ง ผมก็เขามาเรียกผมนะเขามาเรียกผมแล้วก็ ผมก็ลุกได้นะฮะผมก็ลุกได้ ผมก็บอกว่าอุ้ยคนกลับกันหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่เราเหรอ แฟนผมก็เขาก็กังวลนะเขาก็กังวลว่าเป็นอะไรเนี่ย เขานึกว่าเป็นอะไรผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ว่าขับรถกลับบ้านเลย ขับรถกลับบ้านผมกลับมา กลางคืนนั้นอ่ะ เหมือนกับว่า อะไรอยู่ที่ท้องนะอะไรอยู่ในท้องเนี่ยเหมือนกับว่า ไฟฟ้าสถิต ไฟช็อตอ่ะ เหมือนกับว่าอะไรดิ้นอยู่ในท้องนะดิ้นดิ้นดิ้นแบบ พอเวลาอธิษฐาน <laughs> ผมก็สั่นอีก เฮ้ยผมนึกว่าผมเป็นอะไรเนี่ย ผมรู้ว่าพระวิญญาณพระเจ้าแตะผมเป็นการปลดปล่อย ระหว่างต่อสู้กันระหว่าง วิญญาณชั่วกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อสู้กัน เหมือนเราได้เคยอ่านในพระคัมภีร์ไบเบิลนะบอกว่า ผีเมื่อเห็นพระเยซูแล้วเนี่ย เขาก็ทำให้คนคนนั้นดิ้นชักอย่างรุนแรงนะ ล้มลง ต่อสู้กันนะ โอ้ผีออกเยอะมากเลยในตัวเนี่ยเหมือนกับว่าในตัวมันโล่งไปเลย จากนั้นผมก็ อธิษฐานพระเจ้าผมก็เห็น ผมก็ฝันเห็นนิมิตมาตลอดนะ ว่าพระเจ้ามาเปิดเผยเพราะว่าเรา ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โอเคขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณ อาจารย์หลายๆคนนะที่ ขอบคุณพระเยซูที่ใช้พวกเขา นะครับถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ผม ไม่รู้จักพระเยซูเลยผมก็ไม่รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเค thank you Jesus hallelujah สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเยซู